สวัสดีครับ ผมเคยทำคลิปการจัดทัพ PVP ของกลุ่มผู้นำ Glory 10 อันดับแรกเอาไว้ตั้งแต่ปี 2022 นะครับ ก็ปีกว่าๆเกือบ2 ปีแล้ว เพราะปีนี้มัน 2024 ต้นปีเนาะ มีเพื่อนๆหลายคนชอบถามด้วยนะครับ ว่าจะให้จัดทัพ PVP ทัพตีรางให้หน่อย นะ เนี่ย ดูตัวอย่างจาก กลุ่มผู้นำ ชัวร์สุดครับ คือเขาเอามาใช้จริง แล้วติด top 10 top 10 10 อันดับแรกของดวลกอรี่ด้วยนะครับ ดวลกอรี่คืออะไรไปดูกันก่อนดีกว่า <laughs> ไปดูกันก่อนดีกว่าดวลกอรี่คืออะไร อยู่ในอุโมงค์ดวลครับ นี่อุโมงค์ดวล นะครับ อยู่ที่การดวลนี่ไปดูกัน ดวลกอรี่คือดวลนางพญา หนึ่งในต้องติด top 100ของดวลนางพญาคุณถึงจะเข้าดวลกอรี่ได้ นะครับดวลนางพญาเนี่ย คือ การดวลของ มดในเซิร์ฟคุณ เฉพาะเซิร์ฟคุณนะ อย่างของผมเซิร์ฟ274ก็เนี่ยทั้งหมดอาจจะมาจากคนละพันธมิตรกันแต่อยู่ใน274ทั้งหมด นะครับ ในขณะที่ดวลกอรี่เนี่ย คือ เขาเรียกอยู่ในอะไรนะ โซนน่ะ ใช่ไหม อยู่ในโซนเดียวกันทั้งหมดซึ่งโหคุณเอ้ย เป็นร้อยเซิร์ฟนะครับไอ้ดวลธรรมดานี่แค่เซิร์ฟเดียว นะกอรี่นี่คือเป็นร้อยเซิร์ฟในโซนน่ะในโซนคุณน่ะนะครับมาวัดกันอีกที นะครับเอาหัวกะทิมาสู้กันอีกที นะเพราะนั้น top 10 ของดวลกอรี่จึงเข้มข้นมาก คุณต้องติด1ใน100ของดวลนางพญาก่อนนะ แต่ถ้าใครไม่ติด อาจจะเป็นอันดับที่101 102 103ก็แล้วแต่ว่ากันไป นะครับในดวลนางพญานะอันนี้นะอันแรกนะในเซิร์ฟคุณนะ ถ้าคุณได้อันดับ100กว่าคุณก็ดูจาก top 10 ของดวลนางพญาเซิร์ฟคุณก็ได้ นะครับหรือคุณจะดูคลิปผมก็ได้ นะครับของผมนี่อยู่ตอนแรกมันเป็นโซน2ตอนนี้เป็นโซน1ไปแล้ว <laughs> ยุบรวม นะตั้งแต่เซิร์ฟ2จนถึงเซิร์ฟ300อ่ะนะครับ นะ มันจะไกลถึงขนาดนั้นเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ว่าเยอะอะเยอะอยู่นะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าดวลกลอรี่ ของโซนผมเนี่ย ที่ผมอยู่เนี่ยนะครับ top 10 จะดุแค่ไหนนะ Top 10 จะดุแค่ไหนมาดูกันวิธีดูง่ายๆเลยครับ เริ่มตั้งแต่ชื่อก่อนก็ได้ไอ้รูปนี้รูปตัวละไอ้เขาเรียกอะไรนะอวตารอยู่แล้วนะครับไม่ของใครของมันเลือกเอาเองได้ตามใจ ตัวเลข290นี่คือเซิร์ฟที่เขาอยู่นะครับอันนี้คืออันดับ1ของ Glory โซนผมนะ อยู่ที่290อยู่ที่เซิร์ฟ290พันธมิตร TGM นะครับชื่อทไวไลท์นี่ คนยังไม่รู้เลยนะอะไรคืออะไรกดที่แว่นขยายครับมันจะบอกว่า ทีมเนี้ย เขาจัดทัพแบบไหน ให้ดูหมดเลยเกมนี้ นะครับดูก่อนได้ อย่างที่บอกไงผมทำคลิปไปแล้วอันนึงใช่ไหม ให้จัดทัพปรับเปลี่ยนตามคู่ต่อสู้คุณ นะครับมันไม่ใช่ว่าทัพเดียวแล้วลุย ตะลุยชนะหมดนะไม่ใช่ นะเชื่อว่าคุณทไวไลท์เนี่ยมีมดมากกว่า3ตัว นะครับอาจจะสลับไปสลับกันมาก็แล้วแต่แต่เอาตัวเนี้ยใช้ตั้งรับ นะครับจัดทัพตั้งรับไว้แบบนี้ นะและยังไม่มีใครตีเขาเข้า นะครับเขาถึงได้ครองที่1อยู่นะครับพลัง9ล้านเชียว อ่ะมาดูกันว่าทัพเขามีอะไรบ้างอันนี้ สายเติมแน่นอนครับเพราะว่าโผล่มาก็ด้วงสีลุ้งเลย <laughs> ด้วงสีลุ้งเป็นแมงเติมนะครับเป็นแมงเติมนะครับคุณสมบัติอะไรเดี๋ยวผมทำคลิปต่างหากไว้แล้วกันผมยังไม่ได้ทำคลิป สัตว์ป่า เติมเลยนะทำแต่สัตว์ป่าฟรีนะครับเดี๋ยวทำให้ทีเดียว นะ แล้วไม่ค่อยสี่บ้าไปแล้ว <laughs> ใช้ด้วงเสือเป็น แมงเสริมด้วยใช่ไหมด้วงเสือป่ะ นะครับ มดตัวแรกนะครับเป็นอะไรวะเต่าหนามมดเกาะ เอ้ย มดเกาะ เกาะใหม่นะเต่าหนามนี่น่าจะเกาะใหม่ ทุรกันดารนะครับ มดฟรีนะ อ้าวบางคนคิดว่ามันจะต้องเติมแบบมดทุกตัวเป็นมดเติม อันนี้มีมดฟรีมาแล้วนะครับที่สำคัญคือเป็น ทัพมดกาดล้วนด้วย <coughs> หายากนะ ส่วนใหญ่จะเล่นมดยิง หรือทัพผสมก็มีมดกาดนำแล้วที่เหลือก็เป็นมดยิง นี่มดกาดล้วนนี่หายาก เพราะอะไร เพราะมดกาดพลังโจมตีต่ำสุดครับ ในคลิป ถามสามทัพอะ ทหารสามเหล่าทัพมดทหารสามเหล่าทัพอะผมให้ดูแล้วใช่ไหม ว่ามดกาดเนี่ย ของตัวมดทหารนะ พลังโจมตีต่ำสุดแต่มันได้พลังป้องกันมันอึด พลังป้องกันเยอะสุด ถึกนะครับ แต่อันนี้เอา3ถึกมาเนี่ยแสดงว่า เน้นว่าศัตรูตบมาเหอะ ตบกูไม่เข้ากูค่อยตอดมึงตบกูไม่เข้ากูก็ค่อยตอดมึงตอดไปเรื่อยๆ เราชนะเลย นะครับแต่ต้องเติมหนักอยู่นะครับอย่างที่บอกว่า <laughs> ดวงสีลุงเขาเลเวล94นะครับไม่ธรรมดาอ่ะ ตัวแรกเต่าน้ำใช่ไหมตัวนี้ผมมีนะโอ้ก็เอาอัพปั้นเป็น3ดาวแดงเลยเว้ย ตัวที่2นี่ตัดใบแทงเกราะนี่มดเติมเป็นมดกาดนะครับตึงๆของเติม นะตัดใบแทงเกราะตัวต่อไปมดเอสนี่มดเกาะนะครับเกราะสดใสมดเกาะที่ชื่อว่าเกราะสดใส เป็นมดฟรีนะ2ตัวนี้เป็นมดฟรีแต่เกราะสดใสผมยังไม่ได้ ใครได้เราเอามาปั้นดูนะครับนี่ ทีมนี้เขาจัดเป็นกาดล้วนตึงๆนะอันดับ1นะเว้ยไม่ใช่เล่นนะเว้ย นะครับอ่ะ มาดูกันต่อครับอันดับ2มาจากเซิร์ฟ290เหมือนกันโอ้เซิร์ฟนี้ กิลเดียวกันด้วยนะครับ TGM เหมือนกันนะครับจัดทัพยังไง นะด้วงสีลุงอีกแล้วแสดงว่าเป็นสัตว์ป่าที่ยอดนิยมนะครับด้วงสีลุง ใช้ นี่เต่าน้ำ ใช่ไหม เต่าน้ำ ต่อด้วยอะไรตัวนี้อะไรวะ เอ้ยทับเหมือนกันเลยนี่หรือเปล่า1กับ2เอ๊ะผมกดผิดเปล่า ไม่ผิด <laughs> เหมือนกันเปรียบเลย เต่าน้ำตัดใบแทงเกราะ แล้วก็ เกราะสดใสใช่ไหม เอ้ยเหมือนกันเลยนี่เอ๊ะแต่คนละทับกันนะ <laughs> จัดเหมือนเปรียบเลย นะครับแต่ว่าไอตัวแมงก็เลเวลน้อยกว่า ไอ้นี่ดาวก็น้อยกว่า นะครับ หรือจะ ID เดียวกันจะพูดเล่นคนเดียวกัน เล่ <laughs> น2 ID หรือเปล่า <laughs> เอาต่อไปครับจากเซิร์ฟ282นะครับ พันธมิตร MNG ชื่ออะไรวะเนี่ย SG Mala เหรอ อีกแล้วด้วงสีลุงอีกแล้วโอ้แสดงว่าฮิตนะ ด้วงสีลุงนี่ฮิตกันจังนะครับ นำทัพด้วย อะไรเนี่ย ตัดใบแทงเกราะ เนี่ยเอาตัดใบแทงเกราะนำ แล้วตามด้วยมดเกาะอาคาเซียกับมดเกาะ อะไรเนี่ยอันนี้เกราะน้ำตาล สองตัวล่างนี่คือมดฟรีนะ ไม่ต้องเติม แต่เป็นมดเกาะนะครับเป็นมดเกาะอาคาเซียครับ กับ เกราะน้ำตาล คุณลอง mix and match ดูใครมี2ตัวนี้เราเอามาใช้งานดูแต่มันเป็นคู่นะ มันเป็นมดคู่หูนะครับ ทำงานร่วมกันตัวอาคาเซียเนี่ย โจมตีไม่แรงหรอกแต่มัน buff เพื่อนมันได้แรงแบบตึงๆเลยนะครับ ไปแล้วทับที่เท่าไหร่วะ3อันดับ3ไปแล้ว อันดับ4จากเซิร์ฟ300นะครับมาดูซิ QTIG นะครับเขาใช้ อะไรวะเนี่ย แมงป่อง แมงป่องอะไรวะ จำชื่อไม่ได้แมงป่องอะไรเดี๋ยวไปดู นะครับ มดนำ ตัวแรกเขาอ๋อเป็นสายลำเลียงล้วนแมงป่องนี่เป็นสายลำเลียงอยู่แล้วนะครับ สายลำเลียงแล้วก็ เลยเล่นทับลำเลียงล้วนนะครับเพื่อจะได้บัฟจะได้มีผลกับทุกตัว นะครับเมกาโลดอนเป็นมดเกาะฟรีนะครับ ผมยังไม่ได้ว่าเมกาโลดอน นะครับ ต่อมาเป็นอุ้ยมดใหม่นี่ว่าน้ำอำพันนี่เพิ่งได้เพิ่งออกมาเมื่อ สัปดาห์ที่แล้วเองมั้งใช่ป่ะ เพิ่งให้แลกอ่ะนะครับเอาแต้มแรกอ่ะ โอ้โหเติมเท่าไหร่เหรอเนี่ย เติมเท่าไหร่เหรอเนี่ยแสดงว่าได้ตัวซ้ำด้วยนะครับ ถึงได้ติดดาวได้อะ ตัวล่างสุดมดผีก็มดเติมเหมือนกัน ทับนี้เติม2ตัวนะครับตัวบนนี่คือมดฟรีมดเกาะเมกาโลดอนเอ๊ะแมงอะไรแมงป่องชื่ออะไรขออนุญาตไปดู ดูได้ครับมีที่ดู ดูที่อยู่อาศัยสัตว์ป่าครับเข้าไปดู นะครับกดที่ แถบด้านบนครับอันแรก จากมุมขวาบนนะแต่อยู่อันแรกนะครับอันนี้ เป็นหนังสือภาพประกอบสมุดภาพนะครับ นี่แมงป่องเรืองแสงครับ เดี๋ยวผมทำคลิปต่างหากไว้อย่างที่บอกแมงเติมครับนี่แมงเติมแน่นอน อ่ะดูง่ายๆ ถ้ามีสีเนี่ย ผมมีอยู่คุณก็มีเหมือนกันแหละถ้ามีสีนะ เนี่ยแมงม่วงโทษแมงส้มแมงม่วงแมงฟ้านะครับอันนี้คือของฟรี ทุกคนน่าจะมีนะครับมันได้มาจากการฟักง่ายๆเลย สีส้มก็ไม่ง่ายเท่าไหร่แต่ได้อะยังไงก็ได้นะครับยังไงก็ได้มา บางทีก็ได้เป็นรางวัลมานะครับ ส่วนไอ้ที่เป็นสีเทานี่คือเป็นแมงเติมครับต้องเสียตังเติม ซึ่งผมยังไม่มีเพราะผมเป็นสายฟรีผมไม่เคยเติมนะครับ เห็นไหมดวงสีลุงนี่ฮิตมากไม่รู้มันมีอะไรดีเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับเมื่อกี้เป็นแมงป่องเรืองแสง ตัวนี้เนาะ นะครับ รู้สึกแมงป่องเรืองแสงจะใช้แมงป่องแส้เป็น แมงช่วยนะครับ อ่ะอันดับ4ป่ะ ใช่เอาแมงป่องแส้เป็นตัวช่วยเป็นแมงช่วยแมงเสริม นะครับโอเค รู้แล้วนะเขาจัดทับอะไรอันนี้ฟรีตัวเดียวนะครับเมกาโลดอน นะครับอันดับที่5จากเซิร์ฟ2เข้าสู่อีกแล้วนะครับแต่นี้คนละกิลกัน อันนี้กิล HAN ฮั่นนะอ่านว่าฮั่นป่ะ มาดูเขาจัดทับโอ้โหด้วงลุงมาอีกแล้ว ด้วงลุงมาอีกแล้ว ตัวแรกเป็นตัดใบแทงเกราะป่ะ นะครับตัดใบแทงเกราะหรือเปล่า ตัวที่2เป็นอะไรเนี่ยโปร่งแสงนะ โปร่งแสง ตัวที่3เป็นตะนอยอกส้ม อันนี้ เติมทั้งแก๊งเลย <laughs> ทั้งแมงทั้งมด เติมหมดเลยครับ ไม่ว่ากันนะไม่งั้นเขาจะขึ้นอันดับนี้ได้ยังไงนะครับ บางคนบอกโอ้เติมตั้งเยอะทำไมไม่ขึ้นมั่งก็หลายอย่างครับหลายอย่าง มีหลายองค์ประกอบไม่ใช่มีแค่ จัดทับหน้าตาเหมือนกันถ้าจะ อยู่อันดับเดียวกันก็ไม่เสมอไป มันยังมีเซลล์มีแบคทีเรียมีเชื้อรามีอะไรหลายอย่างอันนี้เราไม่ได้ดูนะเราดูแค่เขาจัดทับยังไง นะครับแต่เชื่อว่าเยอะครับเพราะเติมขนาดนี้แล้ว เติมจนไอ้มดเติมติดดาวแดงอะนะครับ นะก็ไม่ธรรมดาละต่อไป อันดับ6ครับ จากเซิร์ฟ290อีกแล้วนะครับ TGM อีกแล้วโอ้ TGM นี่กวาดไปเยอะมาก แมงที่ใช้นะครับ จำได้ยัง <laughs> ด้วงสีรุ้งนะครับ มีด้วงมี ตัวต่อกระดาษป่ะมองไม่ชัด นะครับเป็นแมงช่วยนะครับแล้วก็ น่าจะด้วงเสือดิใช่ไหม ด้วงมันไม่น่าเอาตัวต่อมานำได้นะครับ มองไม่ถนัดนะครับไม่เป็นไร เอาว่าตัวหลักก็คือด้วงสีรุ้งอะนะ อันนี้ โอ้ยมดฟรีหมดเลยอะ เอาแต่เขาแมงเติมนะ คนที่ใส่เติมนะครับ แต่ใช้มดฟรีหมดเลยครับ เอ้าเราก็มีสิทธิ์ลุ้นสิ นี่ อะไรนะเต่าน้ำใช่ไหมโอ้ยผมมีเหมือนเขาเลยนะ แต่ดาวผมไม่เท่าเขาเต่าน้ำนะครับเดี๋ยวต้องติดดาวเต่าน้ำแล้วเว้ย ตามด้วยอาคาเซียมดเป็นมดเกาะนะครับ แต่ได้มาฟรีหมดเลย แล้วก็เกาะน้ำตาล ไอ้ย่า เอ๊จัดทัพอย่างนี้ดีไหมเนี่ยสงสัยได้จัดทัพไว้ PVP ละ น่าได้แนวละจัดตามอันดับ6ไอ อันนี้เราใช้ด้วงกวางพอ <laughs> ด้วงฟรี ต่อไปอันดับ7ครับถ้าผมบอกมดหรือบอกแมงผิดขอโทษนะครับขออภัยตรงนี้เลย นะครับเพราะว่ามดแมงถ้าผมไม่มีเนี่ย บางทีผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน แต่ถ้าผมมีผมใช้ประจำเนี่ยมันจะค่อนข้างคุ้น อยู่บ้างนะครับมาอันดับ7ดีกว่า เซิร์ฟ297ไม่มี294เลยเหรอ เอ๊ะไม่ใช่ผมอยู่274 294มาจากไหนเนี่ย <laughs> งวดนี้เหรอ297นะครับอันดับ7นะครับ กิล LAD นะครับ อ้าว ด้วงสีรุ้งอีกแล้วอ่ะเฮ้ยเป็นตัวฮิตเลยเว้ยเฮ้ย ด้วงสีรุ้งแล้วก็มีด้วงเสือเป็นแมงช่วยนะครับ นี่ เต่าน้ำอีกแล้ว เต่าน้ำอีกแล้วทับหน้าเต่าน้ำอีกแล้ว นะครับ ตัวที่2โปร่งแสงนี่มดเติม ตัวที่3ตะวันออกส้มก็เติมแต่ตัวแรกฟรีครับเต่าน้ำ สงสัยผมต้องอัพเต่าน้ำให้เยอะๆแล้วติดดาวได้แล้วเอามาดวล ต่อไปทัพ อันดับ8เอ๊ะ290กิวฮั่นนะครับ HAN ฮั่น ใช่ไหมเมื่อกี้7ใช่ไหม โอเค อ่ะ แมงอันนี้เป็นกาดยิงแปลกดีนะครับ แมงใช้เป็นด้วงสีรุ้งโอ้ด้วงสีรุ้ง เกือบทุกคนเลยยกเว้นสายลำเลียงใช่ไหม ใช้แมงป่องนะครับ ตัวแรกมดฟรีมดเกาะ เต่าน้ำอีกแล้ว ตัวที่2สีบรอนตัวที่3ตะนอยออกส้ม2ตัว สีบรอนกับตะนอยนี่เติมนะครับเติม เฮ้ยเต่าน้ำคนใช้เยอะเว้ย สงสัยต้องปั้นละอันดับ9ลืมบอกว่าเข้ามาจากไหนจาก290นะครับ TGM อีกแล้วนะครับ นะ แมง ด้วงสีรุ้งอีกแล้วครับ ฮิตกันจังเว้ย แล้วก็อันนี้อะไรเนี่ยตัดใบแทงเกราะนะครับ โปร่งแสงตะนอยออกส้มที่เติมหมดเลยครับเติมทั้งกวนเลย <laughs> แต่3ดาวแดง สุดอะบอกเลยว่าสุด เติมแล้วยังอัดถึงดาวแดงได้นะครับ อันดับ10นะครับมาจากเซิร์ฟ299นะครับกิล MLF นะครับใช้โอ้โหด้วงสีรุ้งอีกแล้ว นะครับ ไอตัวช่วยเป็นปูนะครับเป็นปู โอ้ยกาดล้วน ทับกาดล้วน มีฟรี2ตัวนะครับคือตัวบนเต่าหนามกับตัวล่าง อะไรวะลืมชื่อ อะไรนะ เกาะสดใสป่ะเดี๋ยวไปดูกัน อันนี้ไอตัวนี้น่าจะ สีบอลป่ะ เดี๋ยวไปดูกัน บางตัวก็ไม่คุ้นครับมดเติมนี่แล้วก็มดที่ยังไม่มีเอ้ยผิด มาดูมดดูที่มดพิเศษนะครับแล้วก็ไปที่ต่อสู้ครับแล้วสไลด์ลงมาเลยอันที่เป็นสีเทาๆอ่ะคุณยังไม่มี <laughs> เมื่อกี้อะไรนะ สีบอลป่ะนี่สีบอลหน้าตาแบบนี้ ใช่ไหม ขาหนึ่งยกสูงแล้วก็หนวดหย่อยๆขึ้นมานะครับ ขาหนึ่งยกสูงอันดับ10ใช่สีบรอน ตัวล่างสุดนี่เกาะสดใสก็เดี๋ยวไปดู ตัวยาวๆ ตัวยาว อ่ะไปดูเกาะสดใสผมก็ยังไม่มีครับมด นี่ใช่ตัวนี้แหละมดเกาะ นะครับมดเกาะใหม่นะครับผมยังไม่ได้ อยู่4ตัวนะครับ ตึงๆนั่นเลย นะครับโอเคครับ เพื่อนๆน่าจะได้แนวทางแล้วนะครับวิธีดูว่า ทัพเขาจัดอะไรกันบ้างเป็นทัพ PVP นะครับเดี๋ยวเราก็จะจัดอย่างนั้นบ้างนะครับ มีอยู่บ้างนะครับ มีอยู่บ้างผมมี เต่าหนามเห็นไหม ผมมีอาคาเซีย นะครับแล้วก็ผมก็มี เกราะน้ำตาล นะครับ3ตัวฮิตใช่ไหม3ตัวฮิตที่เห็นเขาใช้กันบ่อยๆมัจจุราชไม่ฮิตกันแล้วหรอ อุตส่าห์ใส่ตั้ง3ดาวแดงโถเอ้ย โถเอ้ย <laughs> อุตส่าห์ปั้น โถ ไม่ฮิตซะแล้ว ไม่ฮิตซะแล้ว อย่างว่าครับมดเติมเปอร์เซ็นต์มันเยอะกว่า นะมัจจุราชเหมือนจะตกกระป๋องแล้วเหรอ โถเอ้ย เอ้าไม่เป็นไร3ดาวก็3ดาวไว้ก่อน ตัวอื่นยังติดเพิ่มไม่ได้นะครับ เกาะน้ำตาลผมยังไม่มี เปลือก ซ้ำอีกอันนะครับผมก็เลยตันอยู่แค่4ดาว นะ โอเคครับ เพื่อนๆน่าจะ รู้แนวทางการจัดทัพสำหรับตีลัง จาก คลิปนี้ บ้างไม่มากก็น้อยนะครับลองจัดทัพดู และอย่างที่บอกนะ10ลายเมื่อกี้เชื่อเถอะว่าไม่ได้มีแค่3มด นะครับน่าจะต้องมี 4-5 มดเป็นอย่างน้อยนะครับเพื่อจะได้เอาไว้สลับ ตี นะครับสลับตีกับ มดอีกฝ่ายหนึ่งกับรังอีกรังหนึ่งที่ไปเจอตรงหน้าเลยว่าเขาใช้ทัพอะไร เราก็เปลี่ยนมดให้มันชนะทางกันนะครับดูในคลิปได้นะครับ ดูในคลิปได้ผมก็มีการสลับมดกันอยู่นะไม่ได้ใช้มดทัพเดียว ตีดุยๆไม่ใช่นะครับมีการสลับมดกันอยู่เพื่อให้แบบมดมันแพ้ทางกัน นะมันก็ นี่คือความสนุกของเกมมดครับ คือมันไม่ใช่ว่ามีทัพ ไร้พ่าย นะมันไม่ใช่มีทัพไร้พ่ายตรงฟางปุ๊ป้ายบุรพาไม่แพ้ไม่มีครับเกมมดไม่มีแบบนั้น เกมมดมีแบบแพ้ทางกันนะครับแล้วด้วย skill ที่ออกไม่ 100% นะทำให้ แม้ว่าเราจะจัดมดเติมก็ตามมันก็อาจจะ skill ไม่ออกก็แพ้ได้เหมือนกัน นะครับตี10ครั้งอาจจะแพ้สักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับนะเอาก็แพ้นะไม่ได้ว่าการันตีว่าชนะ 100% นะครับนี่คืออีกเสน่ห์หนึ่งของเกมมด นะอีกเสน่ห์หนึ่งของเกมมดที่ทำให้สนุกนะครับ โอเค อย่างน้อยเห็นไหมสายฟรีก็มีคนใช้สายฟรีทั้งหมดด้วย ก็ได้ลืมตาอ้าปากเหมือนกันนะครับ แต่ด้วงสีรุ้งเนี่ยไม่มีจริงๆ <laughs> ใครถามน้องแมงอะไรดีๆนะนี่ดูเมื่อกี้เลยด้วงสีรุ้งดีแน่นอนเพราะว่าท็อป 10 ใช้ทุก เกือบทุกตัวใช้9คน 9 คนใช้ด้วงสีรุ้งใช่ไหม มันชื่อด้วงสีรุ้งป่าวะ <laughs> เนี่ยด้วงสีรุ้งนะครับ โอเคเดี๋ยวผมค่อยทำคลิปต่างหากของเขา นะ อ้าว ถ้ามีคำถามนะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับถ้าถามใน YouTube ผมอาจจะไม่ได้ตอบนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆที่ทราบคำตอบมาตอบแทนได้เลยนะครับ ไม่ว่ากันชอบด้วยขอบคุณมากด้วย นะครับ ผมบางทีผมถนัดตอบแบบตอบเป็นคลิปหรือตอบเป็นรูปภาพอะซึ่งใน YouTube มันใส่รูปไม่ได้ นะครับแต่ถ้าคุณไปถามในเพจเกมมด Facebook นะ ก็จะมีเพื่อนๆอีกหลายคนช่วยตอบนะครับสมาชิกหลายพันคน นะครับแล้วก็อย่างที่บอกถามไปแล้วจะมีเพื่อนๆหลายๆคนช่วยตอบไม่ได้มีผมคนเดียวนะอย่าหวังพึ่งผมคนเดียวนะผมมีงานประจำต้องทำนะ ตอนนี้ก็เพิ่งป่วยกลับมาด้วย <laughs> ยังไม่หายดีเลย นะครับก็ยังวันนี้ก็ยังต้องทำงานอยู่นะครับผมยังไม่มีรายได้จาก YouTube นะผมยังไม่ได้เป็นถึงขนาดอินฟลูเอนเซอร์นะผู้ติดตามผมยังน้อยอยู่ นะครับแต่ถ้าเกิดมีเพื่อนๆช่วยกันกดติดตามผมเยอะๆนะผมมีผู้ติดตาม ถึงยอดถึงเป้าที่ YouTube ก็จะจ่ายตังค์ผมก็จะมีเวลาทำคลิปมากขึ้นเพราะผมถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่ได้ตังค์นะครับตอนนี้ผมทำฟรีด้วยความสนุก <laughs> ก็เลย หาแต่เพราะเวลาว่างจริงๆนะครับ นะ โอเคครับ อ้อนขอไลค์กับติดตาม <laughs> Subscribe นะ ขอบคุณนะครับขอบคุณที่กด ไลค์กดติดตามให้นะครับเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วย นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ